ผอมไวเผาผลาญดีไม่ต้องอด ต้องเริ่มจากเพิ่ม BMR ให้พุ่งทุกวัน
BMR คือพลังงานที่ร่างกายใช้เพื่อแค่มีชีวิตอยู่ แม้ไม่ขยับตัวเลย ร่างกายก็ยังใช้พลังงานนี้อยู่ นั่นแปลว่าถ้า BMR ยิ่งสูง คุณยิ่งผอมง่าย และนี่คือ 5 วิธีที่เพิ่ม BMR แบบธรรมชาติ 1 ก็คือการสร้างกล้ามเนื้อ กล้ามเนื้อใช้พลังงานมากกว่าไขมัน แม้จะอยู่เฉยๆ 2. กินโปรตีนให้พอ โปรตีนกระตุ้นระบบเผาผลาญมากกว่าคาร์โบไฮเดรตและไขมัน 3. นอนพักผ่อนให้เพียงพอ นอนน้อยเท่ากับระบบรวน ฮอร์โมนหิวพุ่ง ฮอร์โมนความเครียดพุ่ง BMR ยิ่งลดต่ำลง ข้อ 4 ดื่มน้ำไม่เพียงพอ น้ำจะช่วยให้เซลล์ในร่างกายของคุณทำงานได้ดีขึ้น ระบบเผาผลาญของคุณก็จะดีขึ้น และข้อสุดท้ายข้อ 5 ไม่อดอาหารหนักเกินไป หรือนานเกินไป เพราะหากอดนานเกินไป ก็จะทำให้ระบบเผาผลาญมีปัญหาทันที ถ้าอยากให้หุ่นดีแบบยั่งยืน ไม่ใช่แค่ลดแคลอรี่ แต่ต้องเข้าใจระบบเผาผลาญในร่างกายของตัวเอง ในคลิปถัดไปผมจะมาเจาะทีละข้อ ว่าแต่ละข้อช่วยเพิ่ม BMR ได้ยังไง พร้อมวิธีทำจริงได้ในชีวิตประจำวัน
กดติดตามแล้วไว้เจอกันในตอนต่อไปครับ